ต่อมาเรามาดูวิธีการตะไบขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าชิ้นงานเนี่ยจะมีเป็นรอยสีดำๆก็คือชิ้นงานจะถูกผ่านการรีดร้อนมานะครับ ซึ่งไอ้สีดำๆตรงเนี้ยจะมีความแข็งอยู่นะครับ เวลาเราตะไบไปเนี่ยมันจะมีความลื่นนะครับและแข็ง อันดับแรกเราทำการเอาสันตะไบขูดเอาเศษสีดำๆตรงนี้ออกก่อนนะครับ ให้เราทำการขูดตรงนี้นะครับ ส่วนผิวตรงนี้ออก แล้วจากนั้น ถ้าขูดเสร็จปุ๊บให้เราเริ่มทำการตะไบนะครับ นี่คือด้านที่1นะครับ ด้านที่1ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตะไบเสร็จปุ๊บให้เราทำการเอาชิ้นงานออกมานะครับ แล้วทำการวัดความเรียบผิวของด้านที่1นะครับ ในการวัดก็คือวัดด้านตามยาวนะครับ แล้วก็ วัดตรงด้านแนวขวางนะครับ หัวกลางปลายตรงนี้นะครับ ถ้าด้านที่1เสร็จปุ๊บพลิกมาด้านที่2นะครับ ด้านที่2ก็คือใช้หลักการเดียวกันกับด้านที่1นะครับ คือที่จะต้องเพิ่มมาก็ของด้านที่2ก็คือต้องตะไบให้ได้ฉากกับด้านที่1นะครับ วิธีการวัดก็คือเอาด้านที่1นะครับ ติดกับด้ามจับฉากตรงนี้ก่อนนะครับ จุดตรงนี้ปุ๊บวัดเข้าไปจุดที่1จุดที่2แล้วก็จุดที่3นะครับ ถ้าด้านที่2เราตะไบเสร็จปุ๊บพลิกมาด้านที่3คือด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านที่3ก็คือใช้หลักการเดียวกันกับด้านที่ผ่านมานะครับ แต่ที่จะเพิ่มมาก็คือความฉากคือต้องได้ฉากกับด้านที่1กับด้านที่3ด้านที่2นะครับปุ๊บเวลาเราวัดก็คือวัดด้านที่1นะครับ แล้วก็ด้านที่2นะครับไอ้ด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เนี่ยให้เราใช้ ตะไบหยาบเป็นหลักนะครับ เราไม่ต้องคำนึงถึงขนาดนะครับ เราให้ ตะไบให้ได้ความเรียบแล้วก็ความฉากก็พอนะครับ จากนั้นถ้าเราเสร็จด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3เสร็จปุ๊บพลิกมาด้านที่4นะครับ ด้านที่4จะต้องตะไบให้ได้ขนาดที่20มิลนะครับ แล้วให้ได้ฉากกับด้านที่3กับด้านที่1นะครับ หลักการตะไบก็คือใช้หลักการกับด้าน ที่ผ่านมาเลยนะครับ ถ้าด้านที่4เราตะไบเสร็จปุ๊บพลิกมาด้านที่5นะครับ ด้านที่5เราต้องตะไบให้ได้ขนาดที่20มิลนะครับ แล้วก็ให้ได้ฉากกับด้านที่4ด้านที่2แล้วก็ด้านที่3นะครับ ด้านที่5เราตะไบเสร็จปุ๊บพลิกมาด้านที่6คือด้านนี้นะครับ ด้านที่6เนี่ยคือเราต้องตะไบให้ได้ขนาดที่ความยาวที่80มิลนะครับ ฉาก4กับ5นะครับ เวลาเราจะวัดขนาดนะครับ ถ้าเราจะวัดขนาดเนี่ย ทุกครั้งเลยนะครับ ให้เราเอาชิ้นงานออกจากปากกาจับชิ้นงานทุกครั้งนะครับ แล้วในการตะไบเนี่ย หรือว่าเราจะเอามาวัดขนาดเนี่ย พยายามเอาออกมาวัดขนาดบ่อยๆนะครับ เพื่อง่ายต่อความผิดพลาดของ ขนาดที่มันจะผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตรงนี้เสร็จทั้งหมด6ด้านแล้วชิ้นงานจะออกมาเป็นรูปแบบ นี้นะครับ คือจะตะไบตรงนี้ทั้งหมด 6 ด้านนะครับ ถ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราทำการ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำการร่างแบบนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนร่างแบบนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูวิธีการร่างแบบนะครับ เพื่อที่จะทำการตัด หัวค้อนแล้วก็ร่างแบบเจาะแล้วก็ร่างแบบการลบคมหัวค้อนนะครับ เรามาดูเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเรา เอาสีระบายตรงที่ชิ้นงานนะครับ ปุ๊บให้เราทำการวัดนะครับ ตั้งสเกลตรงนี้นะครับให้ได้2 มิลนะครับ สเกล แล้วทำการขีดด้านล่างตรงนี้นะครับ2 มิล 2 มิลนะครับ ไอ้2 มิลตรงนี้เราจะทำการ ตะไบลบคมให้มันได้ขนาดมุมเอียงนะครับ เท่ากับ45 องศานะครับ ขีดด้านล่างตรงนี้แล้วก็ขีดด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นตั้งชิ้นงานขึ้นแบบนี้นะครับ แล้ววัดขึ้นไป35 มิลนะครับ แล้วจากนั้นทำการขีดนะครับ ทำการขีด แล้วจากนั้น นอนชิ้นงานลงนะครับ แล้ววัด ความหนาของชิ้นงานของเราเมื่อกี้ที่เราบอกไปก็คือ20 มิลนะครับคือเราวัดมาครึ่งหนึ่งของชิ้นงานก็คือ10 มิลนะครับ ขนาด10 มิลลิเมตรนะครับ วัดขีดไป ตรงนี้คือเราจะได้2จุดแล้วครับ ก็คือ ลบคมกับ เจาะตอกนำศูนย์นะครับ แล้วจากนั้นเราจะทำการร่าง แบบตัดนะครับ แล้วก็จากนั้นตั้งชิ้นงานขึ้นนะครับ ตั้งเวอร์เนียร์ไฮเกรดขึ้นไปที่45 มิลลิเมตรนะครับ45 มิลลิเมตร45 มิลลิเมตร แล้วจากเส้น 45 มิลลิเมตรบวกขึ้นไปอีก4 มิลก็คือ49 มิลลิเมตรนะครับ เพื่อเป็นเส้นตัดนะครับ แล้วจากนั้น นอนชิ้นงานลงนะครับ โดยเอาเส้น 45 กับเส้น 49 อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จากนั้นตั้งเวอร์เนียร์ที่3 มิลลิเมตรนะครับ ขีดด้านหน้าตรงนี้ นะครับ แล้วก็บวกขึ้นไปอีก4 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ7 มิลลิเมตรนะครับ ขีดแบบนี้เสร็จปุ๊บให้เราทำการโยงเส้นระหว่างเส้น 45 คู่กับ 3 แล้วก็ 49 คู่กับ 7 นะครับ นะครับหลังจากที่เราร่างแบบเสร็จนะครับแล้วจากนั้นให้เราทำการตอกนำศูนย์เส้นตัดระหว่างเส้น 10 มิลลิเมตร กับเส้น 35 นะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้เราต้องตอกให้ตรงนะครับ ตรงจุดตัดนะครับ ขั้นตอนแรกคือตอก เป็นรอยเล็กๆไปก่อนนะครับแล้วจากนั้นถ้ามันตรงปุ๊บ เรา ย้ำไปที่จุดเดิมครับ ตรงนี้ ให้มันเป็นร่องรูแบบนี้ นะครับจากนั้นถ้าเราเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะเป็นขั้นตอนการตัด ชิ้นงานนะครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนในการตัดชิ้นงานนะครับ ก็คือวิธีเราจับแบบนี้นะครับ เอาเส้นที่เราล่างไว้อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วจับตรงนี้จับที่ชิ้นงานแน่นๆนะครับแล้วก็ ล็อกให้แน่นปึ๊บ แล้วขั้นตอนการตัดนะครับก็คือเช็คดู ใบเลื่อยมือนะครับใบเลื่อยตัดเหล็กตรงนี้ให้มีความตึงนะครับ และจากนั้นให้เราทำการนำร่อง นะครับตรงเส้นตัดนะครับ ตรงนี้วิธีนำร่องก็คือจับแบบนี้นะครับ นำร่องไปก่อนนะครับ ถ้านำร่องตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราทำการจับตัดแบบนี้นะครับให้เราออกแรงกดเบาๆตรงที่ ใบเลื่อยตรงนี้นะครับ ออกแรงกดเฉพาะดันไปด้านหน้าตอนถอยไม่ต้องออกแรงกดนะครับปึ๊บ เวลาเราตัดก็คือ ตัดให้ชักสุดใบเลื่อยนะครับ เวลาชิ้นงานใกล้ขาดนะครับให้เราเบาแรงกดหน่อยหนึ่งนะครับ จากที่เราตัดชิ้นงานเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ รูปร่างของชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการตะไบนะครับให้ได้แนวเส้นของ เส้น 45 กับ 3 มิลเมื่อกี้นะครับที่เราล่างไว้นะครับ โดยวิธีจับนะครับจับให้เอา แนวตัดตรงนี้นะครับให้ได้ระนาบนะครับให้ได้แนวระนาบนะครับ ปึ๊บ แล้วให้ใช้ตะไบหยาบนะครับจับแล้วก็ตะไบนะครับให้ได้เส้นแนวระนาบนะ ตะไบไปนะครับแล้วจากนั้น เอาออกขึ้นมาวัดฉากนะครับ ในการวัดฉากเนี่ยให้ผิวด้านล่างมุมเอียงตรงเนี้ย ให้ได้ฉากฝั่งขวาของชิ้นงานก็คือฝั่งขวามือตรงนี้นะครับเอา ฝั่งขวาของชิ้นงานติดกับด้ามจับฉากแล้วก็วัดไปตรงนี้นะครับวัด3จุดนะครับ หัวกลางปลายตรงนี้3จุดนะครับ ถ้าหลังจากนั้น เราตะไบมุมเอียงตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราทำการตะไบ ลบคม ตรงหัวค้อนตรงนี้ทั้งหมด4ด้านนะครับวิธีตะไบก็คือตะไบแบบนี้นะครับ ตะไบไปแบบนี้ ให้ได้แนวเส้นที่เราร่างแบบไว้เมื่อกี้นะครับ ต่อไปด้านแรกเสร็จพลิกมา มุมที่2ก็คือพลิกแล้วก็จับมุมเดิมนะครับ แล้วก็ตะไบ หลังจากที่ เราตะไบเสร็จทั้งหมด ทุกอย่างนะครับก็คือตะไบมุมเอียงแล้วก็ลบคมนะครับเราก็จะได้เป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเสร็จแบบนี้เสร็จปุ๊บ ให้เราทำการ ไปเจาะรูตรงที่เราตอกนำศูนย์ไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่ เจาะ รูนะครับเพื่อจะตาบเกลียวในนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการใช้เครื่องเจาะนะครับเพื่อที่เจาะชิ้นงานที่เราผ่านขั้นตอนก่อนหน้านี้มานะครับ คือขั้นตอนแรกคือให้เรามาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงหลังเครื่องตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์นะครับแล้วมันจะโชว์เป็นไฟสีเขียวตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับปุ่มอื่นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะครับปุ่มสีแดงตรงนี้ที่ด้านบนที่เราเห็นตรงนี้คือปุ่ม emergency นะครับคือถ้าเกิดเวลาเราเจาะ ลงไปเนี่ยถ้าเกิดชิ้นงานมันเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยให้เรากดปุ่มสีแดงไปเลยทันทีนะครับแล้วเครื่องก็จะหยุดงานโดยอัตโนมัตินะครับเรามาเริ่มการเจาะชิ้นงานของเราเลยนะครับ คือขั้นตอนแรกก็คือจับยึดเอาให้ขอบปากกาด้านบนเท่ากับผิวชิ้นงานของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ต้องล็อก ชิ้นงานให้แน่นนะครับ ล็อกให้แน่นปุ๊บแล้วจากนั้นให้เราทำการเปิดสวิตช์เครื่องที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ นะครับ เปิดสีเขียวตรงนี้ปุ๊บปิดสีแดงนะครับ เจาะเลยนะครับปุ๊บในการเจาะเนี่ย ให้เจาะตรงตามจุดนำศูนย์ที่ตอกนำศูนย์ที่เราต่อไว้นะครับ เจาะก็คือ เรากดลงไปไม่ต้องออกแรงมากนะครับกดให้พอดีนะครับถ้ากดแรงมากดอกสว่านจะหักนะครับ ให้กดลงไปโดยประมาณ5 มิลนะครับแล้วก็ยกนะครับแล้วจากนั้นให้หยอดน้ำหล่อเย็นนะครับสีขาวๆตรงนี้ แล้วทำการเจาะนะครับ เห็นเศษขึ้นมาตรงนี้เราก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็ หยอดน้ำหล่อเย็นลงไปนะครับ เจาะลงไปเรื่อยๆนะครับ เวลาชิ้นงานใกล้ทะลุให้เราเบาแรงกด ของดอกสว่านนะครับ เพราะถ้าเราออกแรงกดมากเนี่ยปากกาจับชิ้นงานก็จะสะบัดนะครับ ให้เราเบาแรงกดนะครับปึ๊บ แล้วก็หยุด เครื่อง หลังจากนั้นให้เรากลบเอาชิ้นงานออกนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการ ตาบเกลียวรูในนะครับ ชุดดอกตาบที่เราจะใช้ก็คือขนาด M10 x 1.5 นะครับ1ชุดตรงนี้จะมีอยู่3ดอกด้วยกันนะครับวิธี ตาบก็คือเราจะต้องตาบทีละดอกเรียงตามไปลำดับก็คือ1 2 3ตามลำดับนะครับ เราจะรู้ยังไงว่าตรงไหนเป็นดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3ก็คือเราให้เราสังเกตตรงปลายตรงนี้ครับ มุมเรียวของดอกตาบนะครับ มันจะมีมุมเรียวที่มากกว่าดอกที่2จะสังเกตเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ดอกที่3ก็จะมี ระยะมุมเรียวที่สั้นแล้วก็ จะมีระยะฟันเกลียวเต็มมากกว่าชุดที่1กับชุดที่2ดอกที่2นะครับ เรามาดูวิธีการตาบเลยนะครับ เอาชิ้นงานใส่ตรงที่ปากกาจับชิ้นงานนะครับแล้วก็จับให้แน่น จับให้แน่นนะครับ แล้วจากนั้นเอาดอกตาบ ตัวแรกนะครับ ตรงนี้ใส่เข้าไปตรงที่ด้ามตาบนะครับ จะมีตรงเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ล็อก ตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้นให้เราทำการ ตาบเกลียวนะครับ วิธีตาบก็คือให้เรากดลงไปตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วให้เราสังเกตตรงเนี้ย ทั้งสองฝั่งด้านซ้ายขวาแล้วก็ มุมฝั่งตรงนี้นะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ ให้ได้ฉากนะครับ โอ้ ให้เรากดไปอยู่ นิดนึงนะครับ เรารู้สึกเห็นมัน กินเนื้อเหล็กแล้วปุ๊บให้เราทำการ หยอดน้ำมัน นะครับ เข้าไปนะครับ ในการตาบในการหมุนตาบนะครับ ก็คือเราจะไปชนเกลียวแรกที่เราตาบไปเมื่อกี้ปุ๊บแล้วเข้าไปประมาณครึ่งรอบนะครับ แล้วคลายเศษออกหนึ่งรอบแบบนี้นะครับ มันก็จะมาชนเกลียวแรกที่เราตาบไปเห็นไหมครับปุ๊บแล้วก็ ออก ทำอย่างเงี้ยจนทะลุชิ้นงานเลยนะครับ ตรงนี้ทะลุแล้วนะครับ ถ้าทะลุเสร็จปุ๊บ ให้เอา ดอกที่2ใส่เข้าไปเลยนะครับ ดอกที่2ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เพราะมันจะยาก อยู่ที่ดอกที่1นะครับ หยอดน้ำมัน เห็นไหมครับ มันจะง่าย ทะลุแล้วก็เอาหมุนขึ้น ต่อไปใส่ดอกที่3นะครับ หลังจากที่เราตาบเกลียวเสร็จนะครับ ให้เรานำเอาชิ้นงาน ออกมา แล้วจากนั้นให้เราใช้ ตะไบละเอียดในการเก็บผิวชิ้นงานทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับ หลังจากที่เราเก็บผิว เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานก็จะออกมาเป็นในลักษณะ แบบนี้ นะครับ